นา ดูผอมไปไหมลูก สงสัยงานจะหนักสิท่า
น่าเบื่ออาหารญี่ปุ่นนะคะ อยากกินน้ำพริกฝีมือแม่มากกว่า
ได้เลย
เฮ้ยนี่ พูดถึงน้ำพริกนะเห็นพรีบอกว่าจะทำน้ำพริกให้นาด้วยแหละ เออเองไม่เป็นไรฉันยกเอง โอ้โห ใหญ่นะ หอบภูเขาไฟฟูจิมาแน่ๆเลย
ไหวบ่ลูก
นาซื้อของมาฝากแม่กับพี่ยาเต็มเลยค่ะ
โอ้ my god นี่มันไม่ใช่กระเป๋าอันนี้
นี่มันไม่ใช่กระเป๋านา
อ้าวมันผิดพลาดจริงๆไหนลูก
อะไรกันอุ้ยเสียงดังอะไรกันฮะอันนี้แม่อันนี้หยิบกระเป๋าใครมาก็ไม่รู้อะ ถ้างั้นเนี่ยเดี๋ยวแม่โทรไปที่สายการบินเอง
แน่ใจเหรอนา
มันไม่ใช่เสื้อผ้านาแม่
ป่านนี้เจ้าของกระเป๋าเขาคงจะหากระเป๋าให้วุ่นวายแล้วล่ะ
แล้วอันนี้จะเอาอะไรใส่เนี่ย
ถ้างั้นเนี่ยก็ใส่ของแม่ไปก่อนก็แล้วกันลูก
เออใส่ของยายก็ได้
โอ้ no อันนี้ไม่เอาไม่ใส่ผ้าถุงไม่ใช่แนว
มันสิบ่แม่นแนวอีหยัง ตอนเอ็นนี่เป็นเด็กน้อยนั่นเอ็นนี่ก็เคยใส่สินเด้ สินหลุดเห็นตูดขาวเพแวยายเห็นเรื่องมันเคียวเด้กัดตูดเลนอะกัดตูดเลนเจ้าว่าตดใส่หน้ายายเลยตดเหม็นขนาดนี้ขี่ใส่เลยโลดที่หลังกัน
เงียบ เงียบมากอะ ยังก็อยู่ในหนังเรื่อง The Silent Hill อะ อ้า อยากกลับนิวยอร์ก
บัคกะบูอินเตอร์